ก็สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่ารัสเซียเขาไม่น่าจะเอาแล้วแหละนะครับผมสำหรับโครงการเรือบรรทุกเครื่องบินเพียงแค่ลำเดียวของพวกเขาเพราะในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาพวกเขาพยายามคะยั้นคะยอในการอัปเกรดและปรับปรุงเครื่องยนต์เรือระบบอิเล็กทรอนิกส์อย่างมากมายแต่มันก็เกิดอุบัติเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่าในเรื่องความปลอดภัยซึ่งเป็นเรื่องที่รัสเซียแก้ปัญหายังไม่ตกสักทีนะจนกระทั่งมีข่าวออกมาจากสำนักข่าวของรัสเซียภายในไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะว่าณตอนนี้เนี่ยไปพบว่าเรือบรรทุกเครื่องบิน Admiral Kuznetsov ได้มีการหยุดการปรับปรุงและอัปเกรดเครื่องเนี่ยมาเป็นเวลานานเกือบจะหนึ่งปีอยู่แล้วแถมบนดาดฟ้าเรือชุดอุปกรณ์ต่างๆกองทัพเรือรัสเซียก็ปล่อยให้เก่าจนสนิมกินพื้นเรืออย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับการที่ปล่อยให้สนิมกินดาดฟ้าเรือจนมีร่องรอยผุหลายจุดด้วยกันจากข่าวเนี่ยระบุว่าชั้นดาดฟ้าเรือตรงบริเวณชั้นที่สามเกินกว่าครึ่งหนึ่งของตัวเรือนะสนิมกัดกร่อนไปหมดแล้วเพราะมีน้ำขังในบางห้องบางจุดเป็นจำนวนมากทำให้การซ่อมแซมและประเมินผลยิ่งยากขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวซึ่งเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาสำนักข่าวภายในรัสเซียรายงานว่าเรือบรรทุกเครื่องบินที่น่าจะเป็นหนึ่งในชื่อเรือบรรทุกเครื่องบินอากาศยานที่ล้มเหลวมากที่สุดในโลกและอยู่ในมือของรัสเซียจะไม่สามารถฟื้นคืนให้กลับมาใช้งานได้อีกแล้วนะครับผมและณตอนนี้เนี่ยรัสเซียก็เหมือนไม่มีเราจะตัดชื่อเรือบรรทุกเครื่องบินของพวกเขาออกไปเลยก็ได้เพราะมันไม่เคยถูกใช้งานจริงๆเลยในช่วงสิบปีที่ผ่านมานี้และไม่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของรัสเซียได้โดยสื่อที่อ้างข้อมูลจากข่าววงในของกองทัพรัสเซียระบุว่าณตอนนี้คณะกรรมการกองทัพเรือรัสเซียเตรียมที่จะตัดสินใจขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับการปลดระวางเรือบรรทุกเครื่องบิน Admiral Kuznetsov โดยมีสัญญาณบ่งชี้ว่ามีความเป็นไปได้สูงมากๆนะครับผมที่โครงการปรับปรุงเรือนั้นเนี่ยและการไปต่อของสองโครงการนี้จะไม่ได้รับการอนุมัติผ่านคณะกรรมการดังกล่าวและทางนี้การรายงานจากสื่อที่ทำเนียบเครมลินก็ระบุว่าทางรัฐบาลของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยก็สนับสนุนความคิดนี้ของคณะกรรมการด้วยที่ไม่มีความพยายามอีกต่อไปในการนำเรือบรรทุกเครื่องบินลำเดียวของประเทศนั้นกลับเข้ามาประจำการอีกครั้งและเห็นควรว่าควรจะยุติเรื่องนี้รวมถึงเรื่องของการยกเครื่องและบำรุงเรือและรวมไปถึงเครื่องบินรบด้วยนะที่ใช้งานกันมาตั้งแต่ยุคสมัยสงครามเย็นและสำนักข่าวดังกล่าวของรัสเซียยังรายงานอยู่ด้วยว่าด้วยสภาวะการแข่งขันการทำสงครามอย่างดุเดือดระหว่างยูเครนและรัสเซียอาวุธที่มีขนาดใหญ่อย่างเช่นเรือบรรทุกเครื่องบินอาจตกเป็นเป้าหมายได้ในอนาคตแม้เรือบรรทุกเครื่องบินจะมีระบบป้องกันอากาศที่หนาแน่นก็ตามแต่จากประสบการณ์ที่ผ่านมาการทำสงครามกับยูเครนตลอดระยะเวลาเกือบจะสามปีเรือรบสำคัญสำคัญของรัสเซียก็จมลงทะเลไปแล้วหลายลำแม้จะมีระบบป้องกันภัยอากาศดีแค่ไหนเป็นเรือรบขนาดใหญ่เท่าไหร่ก็ตามนะครับผมและยังมีบทสัมภาษณ์ของอดีตผู้บัญชาการกองเรือแปซิฟิกของรัสเซียด้วยที่ระบุว่ากองทัพเรือรัสเซียนั้นไม่ต้องการคืนเรือบรรทุกเครื่องบินในรูปแบบดั้งเดิมสำหรับการใช้งานในระยะยาวอีกต่อไป เพราะเรือบรรทุกเครื่องบินนั้นสามารถถูกทำลายได้ภายในระยะเวลาไม่กี่นาที ด้วยอาวุธสมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็นโดรนหรือขีปนาวุธล่องเรือที่มาจากยูเครน ที่ก็ณเวลาปัจจุบันนี้ใช้ได้ผลไม่ใช่น้อยๆนะอีกอย่างหนึ่งใครหลายๆคนน่าจะทราบกันดีว่าเรือบรรทุกเครื่องบินเป็นยุทโธปกรณ์ที่มีราคาแพงมาก ยิ่งหากเป็นระบบนิวเคลียร์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะโคตรจะแพงและตัวของผู้บัญชาการกองเรือแปซิฟิกเอง มองว่ามันไม่ได้มีประสิทธิภาพต่อการรบเท่ากับอากาศยานไร้คนขับหรือหุ่นยนต์รบอีกต่อไปแล้ว และสิ่งเดียวที่เรือบรรทุกเครื่องบินของรัสเซียควรจะได้ไปในอนาคตนั่นก็คือ การกลับมาเป็นเศษเหล็ก และถูกกำจัดทิ้งไปควรเอาเงินไปลงกับอะไรที่มันได้ประโยชน์มากกว่านี้จะดีกว่านะครับผม และก็ตามประวัติการใช้งานอย่างที่ใครหลายๆคนทราบกันดีนะ ว่าเรือบรรทุกเครื่องบินของรัสเซียเนี่ยเคยถูกใช้งานจริงๆในสงครามมาเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นในช่วงของปี สองพันสิบหก ในสงครามกลางเมืองซีเรียและสงครามปราบกลุ่มไอซิสด้วยการส่งเครื่องบินทั้งมิก ยี่สิบเก้า และซู สามสิบสาม เข้าโจมตีเป้าหมายต่างๆของกลุ่มก่อการร้ายด้วยภารกิจการบิน สี่ร้อยยี่สิบ เที่ยว โจมตีเป้าหมายไปทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดและนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ช่วงของปี สองพันสิบแปด รัสเซีย ด้วยอุบัติเหตุเครนยักษ์ล้มฟาดดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบิน จนทำให้มีผู้เสียชีวิตรัสเซียก็ส่งมันเข้ากุตั้งแต่นั้นเลยนะครับผมและก็เหมือนกับเป็นเรือผีสิงเลยนะ เพราะเรือบรรทุกเครื่องบินของรัสเซียเนี่ยพบอุบัติเหตุอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ในช่วงของปี สองพันสิบเก้า และปี สองพันยี่สิบ จนทำให้ผู้เสียชีวิตซ้ำซ้อนอีกหลายราย ทั้งๆที่ตัวเรือเนี่ยยังไม่ได้ออกปฏิบัติการเลยด้วยซ้ำไป เพราะอยู่ในช่วงของการอัปเกรดเรือ จนกระทั่งด้วยความที่มันว่างเปล่าซะเหลือเกินนะครับผม ปี สองพันยี่สิบสาม ทางการรัสเซีย เลยอนุมัติให้เครื่องบินที่ประจำการบนเรือเครื่องบิน Kuznetsov ทั้งหมดย้ายไปประจำการในประเทศซีเรียแทน ยังฐานทัพอากาศคาไมมิน ซึ่งนับตั้งแต่วันนั้นนะครับผม ปี สองพันสิบเก้า จนมาถึงวันนี้นานกว่า หก ปี เรือบรรทุกเครื่องบิน Kuznetsov ไม่เคยถูกใช้งานอีกเลย จนมีรูปภาพเผยแพร่ว่าเรือเนี่ยถูกปล่อยทิ้งร้างจนสนิมขึ้นนั่นแหละนะ แล้วก็มีข่าวข่าวอีกครั้งในช่วงของสงครามรัสเซียยูเครน สองพันยี่สิบสี่ ว่ารัสเซียได้ถอนลูกเรือทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ชีวิตนะจากเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยไปประจำการยังกองพลในแนวหน้าเพื่อแก้ไขปัญหาด้านการขาดแคลนกำลังพล จนทำให้มีลูกเรือหลายรายเสียชีวิตจากสงครามกับรัสเซียและยูเครนจำนวนมาก ในช่วงของระยะเวลาที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งยุทโธปกรณ์ของรัสเซียที่หากเราดูในคุณภาพ ในด้านของเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยต้องยอมรับเลยว่ารัสเซียนั้นค่อนข้างจะล้มเหลวนะครับผมกับอาวุธทางด้านนี้นะ และยิ่งเป็นการซ้ำเติมเข้าไปอีกเมื่อสำนักข่าวของรัสเซียเป็นคนรายงานเองว่างานซ่อมแซมการอัปเกรดเรือบรรทุกเครื่องบิน Kuznetsov ทั้งหมดเนี่ยถูกหยุดการทำงานมานานกว่า สิบสอง เดือนแล้ว และเครื่องบินบนเรือบรรทุกเครื่องบินที่ว่าจะนำมาต่อยอดก็ไม่มีวี่แววจะได้รุ่นใหม่เข้ามาทดแทนอีกด้วย ก่อนหน้านี้ทางการรัสเซียก็มีการผุดโปรเจกต์ สองสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ Storm เป็นโครงการสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์อีกด้วย ขึ้นมาในช่วงของปี สองพันสิบห้า แล้วก็มีการปล่อยแบบแปลนเรือเนี่ยใช้ระยะเวลายาวนานตามโครงการขอไปมากถึง เก้า ปีกันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งสเปคนะตอนนั้นที่มีการวาดฝันของรัสเซียไว้ พวกเขาระบุว่าโปรเจกต์ Storm ของพวกเขาควรจะขับเคลื่อนด้วยเตาปฏิกรณ์พลังงานนิวเคลียร์จำนวนหนึ่งเครื่องยนต์ ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะ ชั้นเจอรัลอาร์ฟอร์ดของสหรัฐเนี่ยยังใช้สองเครื่องยนต์เลย ตัวดาดฟ้าเรือจะใช้ควบคู่ไปกับลานบินแบบลาดเอียงด้วย ซึ่งทางฝั่งของสหรัฐจะใช้ตัวดีดแม่เหล็กไฟฟ้าเท่านั้น แต่ทางฝั่งของรัสเซียจะเลือกใช้ทั้งลานบินแบบลาดเอียง แล้วก็ตัวดีดแบบแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งมันจะมาพร้อมกับระวางขับน้ำของตัวเรืออยู่ที่ หนึ่งแสน ตันเท่ากันกับเรือบรรทุกเครื่องบินของเจอรัลอาร์ฟอร์ด ความยาวของดาดฟ้าเรือวางแผนไว้ที่ขนาดเท่ากันเลยนะครับผมคือความยาว สามร้อยสามสิบ เมตร ทำความเร็วเรือได้สูงสุด สามสิบ นอตและเรื่องของศักยภาพการบรรทุกเนี่ยโครงการเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่ของรัสเซียจะดูดีกว่านะ มาพร้อมกับการรองรับอากาศยานได้มากถึงกว่า เก้าสิบ ลำ ซึ่งก็ไม่ได้แปลกนะครับผมเพราะขนาดของเครื่องบินจากรัสเซียเนี่ยมีขนาดเล็กกว่าหลายลำโดยเฉพาะเฮลิคอปเตอร์และสามารถรองรับลูกเรือพร้อมกับนักบินได้สูงสุด ห้าพัน คน ในขณะที่สหรัฐรองรับได้สูงสุดที่ตัวเลข สี่พันเจ็ดร้อย คนทั้งนี้เอง ระบบป้องกันภัยอากาศก็เลือกใช้ตัวท็อปที่พวกเขาสามารถผลิตขึ้นมาได้เองนะครับผมอย่าง เอส ห้าร้อย แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ของรัสเซียจะใช้เงินในการสร้างสูงสุดมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในขณะที่เรือบรรทุกเครื่องบินเจอรัลอาร์ฟอร์ดของสหรัฐเนี่ยอยู่ที่ตัวเลข หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทนะแต่ก็ต้องยกให้เขานะครับผมเพราะว่าเทคโนโลยีอะไรต่างๆของรัสเซียก็ต้องพัฒนาขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนี่รวมไปถึงเครื่องยนต์พลังงานนิวเคลียร์ที่เอาไว้ใช้บนเรือบรรทุกเครื่องบินด้วยที่ต้องทรงพลังมากซะยิ่งกว่าเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่มีการใช้งานอยู่ในกองทัพเรือของรัสเซียดั้งเดิมเองนะแต่มันก็เป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้นเพราะว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยถูกพับเก็บไว้ใต้ลิ้นชักมานานหลายปีแล้วจนวันนี้เองก็ไม่ได้มีข่าวคราวการพัฒนาหรือการอัปเกรดข่าวมาจากฝั่งของรัสเซียอีกเลยและยิ่งเงียบเมื่อพวกเขาเปิดสงครามนี่แหละนะครับผมยิ่งเงียบกริบเป็นทวีคูณเลยเพราะทรัพยากรเอาไปเทกับสงครามที่ยูเครนหมดแล้วแต่อีกอย่างหนึ่งโครงการสะเทินน้ำสะเทินบกของรัสเซียที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างสองลำในโปรเจกต์ที่มีชื่อว่าอีวานโรกอฟก็เป็นเรือที่ค่อนข้างน่าสนใจไม่น้อยนะเพราะคอนเซปต์ของตัวเรือเนี่ยที่มีขนาดใหญ่มากถึงกว่า สี่หมื่น ตันไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับผมมีความยาวของตัวเรืออยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ เมตร ซึ่งตัวเลขนี้รัสเซียระบุว่ามันสามารถรองรับต่อเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำและโจมตีได้มากสูงสุดกว่า สิบหก ลำเลยทีเดียวและสามารถรองรับต่อโดรนพิฆาตได้สูงสุด สี่ ลำพร้อมกับรองรับกำลังพลหน่วยนาวิกโยธินได้สูงสุดกว่า หนึ่งพัน ชีวิตแม้จะยังสร้างไม่เสร็จแต่ในอนาคตโครงการวางแผนไว้ว่าในช่วงอีกหนึ่งปีข้างหน้าต่อมานี้นะครับผม สองพันยี่สิบหก รัสเซียน่าจะปล่อยเรือให้คนทั้งโลกเนี่ยออกมาได้ยนโฉมกันนะซึ่งก็เชื่อว่าหากรัสเซียต้องการจะกู้หน้าด้วยการหันมาใช้โดรนโจมตีจริงๆเรือสะเทินน้ำสะเทินบกชั้นนี้ของรัสเซียก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเลยนะครับผม